สวยจังเลย เดินไปถึงไหนแล้วคะที่ได้เหนื่อย
เรื่องหลวงตรงนี้นะ
นู่นดูเรือนู่นดูเรือนู่น
มันลงไม่ได้
ว้าวดีตัวจังเลย
ดูนะครับหัวแหลมนู้นแหลมพรหมเทพ อยู่ไกลๆนู่น หาทางเดินไปดู ว่าจะ ลุถึงหรือเปล่า ดูนะครับ challenge นี้ เป็นผมกับลูกชายนะครับ ลูกชายเขาขอมาเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจัดให้ โอเค ดูทางครับ ค่อนข้างชันน่าดู ทำไงได้ลูกมันอายุ17มันชอบที่จะท้าทาย พ่อมันอายุ46แล้ว <coughs> ยังไม่เคยไปจุด ตรงนั้นเลย เดี๋ยววันนี้ <coughs> จะทำภารกิจนี้ให้เสร็จนะฮะ เอาครับ ดูนะครับ ใกล้ จากถนนหนทางนี้ คงจะ เดินกัน ไหวนะครับ โอเค นี่น่าจะเป็นจุด ปลายของ แหลมพรหมเทพนะครับ โอ้ไม่สุด อีกนิดนึงไปให้สุด นู่นนะ จุดที่ อยู่บนของแหลมพรหมเทพ นะฮะแล้วมองมาข้างล่าง ดูนะครับ นี่น่าจะเป็น นี่ก็คือสุดปลาย ของแหลมพรหมเทพนะ นี่ถ้าลูกชายไม่ชวนมานี่ ชีวิตนี้ผมก็ไม่รู้จะ มาถึงนี่หรือเปล่า นี่ ถ่ายไปด้วย ปีนลงไปด้วย หาว่าไม่เจียมก็ช่างฮะ ไหนๆก็มาแล้วก็ต้องไปให้สุดๆโอเค เรือยอชต์นะครับ ภารกิจนี้ถือว่าสำเร็จนะครับ นี่ถ้าไม่ได้ลูกชาย ชวน มา challenge ตรงนี้ก็ รุ่นนี้แล้ว คงจะยากนะครับ ดูครับ โฉมหน้าลูกชายคนโต เพิ่งจบม.6 สดๆร้อนๆ เป็นภารกิจก่อนเข้า เดือนรอมฎอนนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ จบ เพียงเท่านี้ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนพ่อแม่บ้านกับตัวเล็กรออยู่ โอเคนะครับ